รถล้อรถแรงนะครับ เสี่ยนุ ดั้มซิ่ง ร็อกกี้195นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ อยู่ทาง อำเภอเสรภูมิเนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิง sunward นะครับ sunward หรือว่า sunward นะครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง210E นะครับ รถขุดขนาด21 ตันครึ่งพี่น้องตัวนี้ sunward ใหญ่ขนาดเลยพี่น้องรุ่น เมื่อนี้อยู่กับทีมงานรถดำเฮาเนาะครับเสี่ยนุ ดั้มซิ่ง โอ้ยืนอยู่ข้างล่างสูงจังน้อยพี่น้อง โชเฟอร์ไหวนะครับเมื่อนี้ ทั้งขับรถแมคโครทั้งขับรถดำนะครับ คนขับรถแมคโครว่าท่าน มีคนขับประจำนะครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งย้ายมานะครับ ทีมงานเพิ่นมาแต่ทางสุพรรณนะครับ ทีมงานป๋าโชคดีอำนาจนะครับ หงเวียงจันทร์ ตอนนี้เพิ่นกะ กำลังหาคนขับประจำอยู่พี่น้อง ผู้เพิ่นขับอยู่นี่เพิ่นก็มีรถดำนะครับเพิ่นบ่ขับนะครับ นี่ใส่เครื่องยนต์6 สูบ Direct Injection Turbo นะครับ สำหรับเจ้า sunward ตัวนี้เครื่องอีซูซุนะครับ ไปแล้วครับเสี่ยนุ ปุงจีนี่ใหญ่ขนาดเลยพี่น้องนี่ 0.1 คิวนะครับสำหรับปุงจีเพิ่น ช่วงล่างก็ใหญ่นะครับทั้งใหญ่ทั้งยาว ใหญ่ปึกเลยพี่น้องใบแท็กเพิ่นนี่กว้างนะครับ80 เซน ใส่รูเลอร์รองรับการกระดก8 ลูกนะครับ แช่เลียรองรับโซ่นี่2 ลูกนะฮะ น้ำหนัก21 ตันนะครับ21 ตันครึ่ง เป็นงานเที่ยวพี่น้องแล่นไป เลาะๆอำเภอศรีเฮานี่แหละพี่น้อง วันนี้ โอ้เบิ่ง ใหญ่สุดๆเลยพี่น้อง เมื่อนี้ลมแห้งพี่น้อง ลมกระโชกกระโชก กันมีเสียงลมวืดวืดวาดกะขอโทษขออภัยด้วยครับ เว้าอาจสิบ่ได้ยิน ลมแห้งอีหลีเบิ่งเอาโลดพี่น้องพุ่นไงทวนๆเลยครับ โอ้ ระบบไฟฟ้านี่เต็มเลยพี่น้องตัวนี้นะครับ control นิ่มนะครับโชเฟอร์ผู้เพิ่นขับเพิ่นว่าโอ้ซูนแห้งบ่ได้วะครับนะครับ ขนาดซูนเบาๆก็ไปเวิร์ดโลด อ่ะเดี๋ยว พาพี่พาน้องไปเบิ้งหม่องเพิ่นเอาดินไปเทไปถมกันนะพี่น้องนะครับ เพิ่นเท หลายปานใดเนาะครับหม่องเท เดี๋ยวไปเบิ้งไปชมกันพี่น้อง เดี๋ยวตาม โชเฟอร์ไว้ไปเนาะครับ ไปพี่น้อง ตามไปครับ โอ้โหทางเนินๆเลยพี่น้อง มองเท่นี่ เทให้หน้าเลยครับถมให้หน้า <laughs> ถมให้หยังครับนี่ ให้หน้าต่ำบ่
ผิดคู่หนูคู่หนู
โอ้โหโอ้ยายน้ำกันแท้เลยบ่ โอ้
โอ้ได้เลย
โอ้นี่ของแท้เลยนี่เนืดๆเด้นี่
มันติดมันเหมือน
เนืดเนืดเนืด นี่มึง
ปันลงเลย
บัดนี้ละ บัดสิได้ช็อตเด็ดกับบัดนี้ละบัดนี้ละ
บัดนี้อะไร
<laughs> เอาร็อกกี้ครับ เนิร์ดเป็นไง
ยาวเลย
มายาวเลย
ดูย่อย
อยู่
เดี๋ยวกินหน่อย
บ่ได้
ยังไงก่อนไอ้มันวางไงก่อนฮะมันวางไง
ไม่รอดนะครับ <laughs> ดินเนินเนาะพี่น้อง เอาออกจะเครื่องนึงครับ เอาออกจะเครื่องนึงสักก่อนนะครับ หรือเอาเบิดเลยบ่ โอ้เอาออกเครื่องนึงสักก่อนเนาะพี่น้อง โอ้บ่ไหวครับดินเนินแห้งครับ ว่าแล้วเชี่ยวว่าแล้วว่าแล้ว
ยืนเท่าไหร่ครับ
น่าจะ อ้าว <laughs> งานเข้าเลย อึ๊บ อ้าว เสร็จเลย <laughs> เอ้า อ้าวเบิดสิทธิ์เลยครับ บ่ได้ งานเข้าเลยบ้านี้ฟังคุณน่าจะจมลงแล้ว อ่ะ ได้ลากกันขึ้นแน่นอนแล้วครับ มาหอดได้ช็อตเด็ดเลยพี่น้อง
เดี๋ยว ยังก็มีแยก
<laughs> ดินเดือดนะครับ ล็อกกี้เจอเข้าไปอยู่นิ่งๆเลย <laughs> อ้าว มือลอยๆเลย ลงมาเทให้หน้าเนาะครับ เทอัดหูหนูว่าสั้น ยายน้ำกันแท้เลยพี่น้องนี่เข้าเจ้าสิยายน้ำกันแท้เพราะว่าฟังท่านั้นสิเป็นคลองน้ำเนาะครับ ก็เลยเอา ดินมาถม อัดกันแท้ขึ้นจักหน่อย
เหยียบแม่คันเร่ง
<laughs> ข้างนี้ลงหลายนะครับ <laughs> ดินเหนียวดินเนืดพี่น้อง
ได้ช็อตเด็ดเสียเบียร์แต่แท้มันยุบตัวเบื่อ
<laughs> ดินเหนียวดินเหนียวหนืด
มันเลี้ยวตัวอีกคนละเก็บบ่ครับ
เอา ลองอีกรอบ
เหยียบแม่คันเร่ง
เอา บาด เบิดสิทธิ์แล้วครับ เอา
ไปหำมันติด ไปหำติด ไปไปไป ไป
เอา
ไปวิ่งเหรอ โอ้โห ไม่ถ้าช็อตเด็ดช็อตเด็ดนี่ว่าวัดได้เป็นหรอ
<laughs>
ย่านเล่าก็ได้ช็อตเด็ด ทำเป็นพ่อหนู ทำให้หำแล้ว
รถไถบ่มาบ่มื้อนี้
โม่แล้วก็ยาก
โอ้ลมแห้งพี่น้องเอ้ย อยู่ทงหน้ากับลมแห้ง นะครับ ตายแล้วโจ้หน้านน
บ่ได้
โจ้หน้านนมาตายอยู่ โจ้ <laughs> มาตายอยู่หน้าท่ามแล้วหน้าโน่นนี่
นาโนนมาตายอยู่นาทำ เฮ้ยหอย นาโนนมาตายอยู่นาทำ โอ้ย โอ้ยเกิดเหตุไทยสาวอยู่ไหน
เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เมื่อนี้รถไถประมาณว่าเมื่อนี้
บ่ครับเพิ่นเลี้ยงไว้ครับ
โอ้ไอ้เลี้ยงไว้ ดินเหนืดเด้อพี่น้องเจอดินเหนียวเหนืดเข้าไป อยู่นิ่งๆเลยครับ เอา เดี๋ยวร่องมึงอีกจักเทือนะครับ จะรอดไหม ไม่น่ารอดเอา ติดลูกกระโปงว่ะ หามแล้วหามแล้วติดลูกกระโปง พอได้นะครับ รถไถกับบ่มาครับมื้อนี้ <laughs> เอา
ไอ้อยู่ดากซอยกันเลยเนี่ย เห็นว่ายืนถ่ายรูปอยู่ดาก
<laughs> ยายว่าไปสุกดากซอยนะแม่ว่าซั่น ดินเหนียวนะครับ กันเปียกจังซี่ล่ะพี่น้องดินเหนียวเหนียวเนิดๆนะครับ นะ สู่แสงพี่น้องมาทางนี้ดีกว่า เอา ลองอีกจักรอบนะครับสิไหวบ่ น่าจะเบิดสิทธิ์นะครับ ดึงบ่บาดนี่ <laughs> เอา ได้ดึงกันแต่พี่น้องบ่ดึงบ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเจ้าสมอดึงนะครับ เอาตั้งหน้าดึงเลยพี่น้อง โอ้ใครอยู่มีสลิงมานำอยู่ เมื่อนี้รถไถบ่ได้ล่มกองดินนะครับรถไถก็เลยบ่ได้มานะครับ เพราะว่าเพิ่นเทกองไว้นะครับ เจ้าของหน้าเทเลี้ยงไว้กองไว้กองไว้เลยนะครับ เอา รุ่นกันเบิ้งพี่น้อง สิขึ้นหรือจะขึ้น จะอยู่จะขึ้น โอ้เจ้า เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอดเลย ดินเหนียวดินเหนืดพี่น้อง โจหน้าโน่นนะครับ ล็อกกี้
เอาไว้นี่ก็น้อยไป
แต่ว่ามาตายอยู่หน้าถ้ำครับโจหน้าโน่น นี่นะครับของเพิ่นเทนะครับ เพิ่นที่เทเลี้ยงตามกันแท่หน้าไปเลยนะครับเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเป็นแถวเป็นแถวไป สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ลากันซ้ำสิก่อนพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้องมีแต่สุขภาพแข็งแรงพี่น้อง มีความสุขกันหลายๆ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ